แบบว่าไม่รู้จักกันมาออกมาก่อนจะแบบไม่รู้ว่าทำมามันธรรมชาติมากคืออันนี้แบบยังไม่เข้าที่มากแต่เพื่อนก็บอกว่าแบบมันธรรมชาติมากเลยใช่
อืม โอเค ได้สวัสดีครับ
ค่ะ
หลิงก็มาเสริมหน้าอกครบ3 สัปดาห์แล้วโมติว่าจอยด้วยนะ
ค่ะ ใช่
อ๋อก็ทำเราทำงานอะไรยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็หลิงเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เป็นนางแบบอิสระค่ะใช่
อืมครับก็คือถ่ายงานพวก อ่า ชุด ยังไงบ้าง
ตอนแรกจะเป็นสายแบบว่าเราไม่มีหน้าอกเนาะก็จะแบบว่าไม่ได้เน้นเซ็กซี่แต่คราวนี้พอหลังๆหลิงก็แบบมีความคิดว่าหลิงอยากจะ
อืม
turn ไปแบบสายเซ็กซี่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบอุ้ยมาทำหน้าอกดีกว่า
อ๋ออยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ใช่ใช่
แต่เดิมเดิมมันก็พอจะใส่ถ่ายรีวิวสินค้าอะไรนี้ได้อยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นเซ็กซี่ก็จะอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช้เปลี่ยนลุคหน่อย
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ก็เลือกไซส์ประมาณ270กับ250นะครับสองข้างมันไม่เท่ากันนะเนาะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ เราก็จะได้ประมาณครับ C C ปลายๆถึง D อะไรอย่างนี้นะ
ใช่ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับผ่านมา3 สัปดาห์แล้วก็
อืม
ใส่ถ่ายรูป feedback เป็นยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกพอทำมาปุ๊บพอหายปุ๊บคือนัดเจอเพื่อนเลยเพราะว่าอยากอวดมากเหอะวะแล้วเพื่อนก็บอกว่าแบบดูไม่ออกถ้าแบบว่าไม่รู้จักกันมาออกมาก่อนจะแบบไม่รู้ว่าทำมามันธรรมชาติมากคืออันนี้แบบยังไม่เข้าที่มากแต่เพื่อนก็บอกว่าแบบมันธรรมชาติมากเลยใช่ค่ะ
อืม ผมคิดว่าจอยเนาะมีความ
ใช่
ธรรมชาติความนิ่มแล้วก็แต่ที่สำคัญคือเทคนิคการทำเนี่ยที่ต้องจัดตำแหน่งให้มันดีล็อกตำแหน่งแล้วก็ไม่แต่ว่าต้องไม่ให้มันล้นจนเกินไปเพราะว่าถ้าใส่ไซส์แบบใหญ่นิดนึงเนี่ยบางทีบางที่เขา
ค่ะ
เกินอ่ะมันล้นล้นมาที่คอมันก็จะดูแบบ
อื ม
ไม่ธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
เซ็กซี่แต่แบบแต่ดูปลอมอ่ะมันมีเยอะนะมีเยอะนะไอ้แบบเซ็กซี่แต่แบบเซ็กซี่แต่แบบอ๋อเนินชัดๆเป็นล้นมาที่คออย่างเงี้ยมันก็
อ่ะใช่ <laughs> ดูออกเลยใช่ ค่ะ
ไม่เราก็ไม่ได้อยากได้แบบนั้นเราอยากได้แบบธรรมชาติมากกว่า
ใช่ ใช่
นะครับอืม แล้วก็หลังทำก็คือมีคน รู้สึกว่ามันเราแต่งตัวได้ง่ายขึ้นถ่ายแบบได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ ใช่คนชมเยอะมากคือพอ
อืม
พอหลิงลงรูปในแบบไอจีคือแบบว่าพี่ตากล้องที่เคยทำงานด้วยกันคือทักนัดวันหรือวันไหนวันไหนตอนนี้คิวแน่นมากแน่นจริงๆหนูก็บอกว่าอุ๊ยยังไม่หายดีเดี๋ยวรอก่อน
อ่า
<laughs> ใช่
แต่ว่า2 อาทิตย์ก็ยืนยันว่าถ่ายรูปได้แล้ว
ใช่ค่ะถ่ายได้แล้ว
อันนี้เขาก็ทำเป็นไฮบริดเนาะเป็นฉีดไขมันไฮบริดร่วมด้วยนะครับก็ทำให้มันลบขอบลบความเป็นคลื่นของเห็นความที่เห็นเป็นริ้วซี่โครงอะไรเงี้ยก็จะทำให้ดูธรรมชาติขึ้น
อืม ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็คุณหลิงมีเรื่อง อะไรนะโรคซึมเศร้า
ใช่
ใช่ก่อนทำแต่จริงๆแล้วเราก็ให้ไปตรวจกับหมอจิตแพทย์อยู่แล้วเนาะคือจริงๆแล้วโรคซึมเศร้าไม่ได้เป็นข้อห้ามในการเสริมหน้าอกนะแต่ว่าอย่างน้อยก็ต้องไปตรวจก่อนว่าตอนนี้เราอาการไม่ได้แย่มากเพราะบางคนนี่ถ้าอาการกำลังควบคุมยามันยังควบคุมไม่ได้เนี่ยมัน
<laughs> ใช่ค่ะ
ระหว่างทำไปบางคนอาจจะแบบมีอาการเครียดได้เพราะว่าช่วงพักฟื้นมันก็ต้องมีแบบเจ็บบ้างเบื้องตึงบ้างบวมบ้างไม่ค่อยสบายตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าใครยังอาการยังไม่ดีก็ยังไม่ควรจะทำก็ทางที่ดีก็ต้องไปให้จิตแพทย์เขาประเมินก่อนว่ายาตอนนี้เราคุมถึงระดับหรือเปล่าอาการ
ใช่ ใช่
stable ดีหรือเปล่าซึ่ง นี้ก็ให้ไปตรวจก่อนอยู่แล้วนะครับก่อนผ่าตัดซึ่งไม่มีปัญหา
ใช่
ทำได้ตอนนี้ก็ยังทานยาอยู่ได้ตามปกติเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็สุดท้ายก็คือ feedback ดีมากใช่ไหมครับ
ดีมาก <laughs>
ก็ได้ไซส์ที่พอดีตัวแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย
ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณครับ